สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันร้องเพลงนะครับที่มีคณะกรรมการเป็นศิลปินระดับชั้นแนวหน้าของวงการเพลงไทยโดยมีรางวัลชนะเลิศนั่นก็คือถ้วยเกียรติยศและรถยนต์อีกหนึ่งคันซึ่งแน่นอนครับเป็นการแข่งขันของน้องๆที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีและนี่คือรายการ ยี่สิบ ปี Masterkey เวทีแจ้งเกิด สนับสนุนโดยปลากระป๋องตราสามแม่ครัว ตอนนี้เราจะพบกับนักร้องอีกคนหนึ่งนะครับเข้ามาอีกแล้วครับนักร้องคนนี้บอกว่าชอบในความพยายามของคุณพัชชาที่พัฒนาตัวเองตลอดจนสามารถมาเป็นนักร้องอยู่ในระดับแนวหน้าของวงการเพลงไทยได้มาฟังเธอเลยดีกว่าน้องตั้งโอ
Don't you dare walk away from me. I have nothing, nothing, nothing if I don't have you. You, you, you. If I don't have you.
พี่ว่าเพลงมันใหญ่เกินตัวเราไปนิดนึงอะแต่ว่าพัฒนาไปเรื่อยๆครับเราจะถึงจุดนั้นเองหลายๆจุดที่พลาดเดี๋ยวคงมีรายละเอียดอะไรเยอะแยะเหมือนกันแต่พี่พูดบางส่วนตรงเปลี่ยนคีย์ เราไปแตะไม่ถึงบางทีมันเพี้ยนซ้อมเยอะๆฝึกเยอะๆครับ
กำลังน้องไม่ถึงอย่างสุดๆเลยครับเพลงนี้คือกิมมิคจุดเด่นของมันทั้งหมดมันคือตรงโน้ตที่มันทรงพลังทั้งหลายคือถ้าไอ้โน้ตพวกนี้มันไม่ pitch ไม่แตะไม่เต็ม คือเพลงนี้มันหมดหมดสภาพเลยนะครับอาจจะต้องไปประเมินกำลังร่างกายใหม่แต่ถ้าไอ้สิ่งที่เราอยากจะเป็นคืออยากจะเป็นจริงๆนะครับก็ต้องพยายามอย่างหนักเพื่อจะไปให้ถึง
เห็นจับสังเกตได้ชัดในแววตามากๆว่ามีมีความกลัว กลัวที่จะแสดงอยู่ตลอดทั้งเพลง
เสียดายเลือกเพลงยากไปหน่อยเนาะเลยไม่รู้ว่าแบบตกลงว่า เวลาพอตั้งโอร้องเพลงที่สบายๆหน่อยแล้วจะได้ feel แบบไหนนะคะอยากเก่งไม่มีทางอ้อมนะคะเรารู้ว่ากลับไปต้องขยันมากกว่าเดิมแน่ๆเพราะฉะนั้น สู้ๆ
ตั้งโอครับขอให้โชคดีนะครับคะแนนที่น้องตั้งโอได้คือ ผ่านหนึ่งครับ ผ่านสองแล้วครับ ผ่านสามแล้วครับอีกคนเดียว อีกคนเดียว โอ้ย ผ่านเข้ารอบต่อไปแล้วนะครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นหนุ่มใต้ครับซึ่งบอกเลยว่าปกติแล้วไม่เคยร้องเพลงสตริงมาก่อนร้องแต่ลูกทุ่งล้วนๆครับเขาจะทำได้ดีขนาดไหนมาพบผลงานของเขาเลยน้องไอซ์
อยู่ต่อเลยดีไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ yeah yeah คืนนี้ฉันได้อยู่กับเธอ oh, oh คืนนี้ฉันได้อยู่ กับเธอ
ทำท่าทำทางหน้าตาอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นน้องดีออกมาปุ๊บเราก็คือไม่ต้องโบกให้มันแรงก็ได้หรือเต้นให้แรงพี่ก็อยากจะแบบเต้นเต้นตามน้องก็รู้สึกว่ามีอารมณ์ร่วมด้วยดึงดูดให้คนไปร่วมสนุกได้ถือว่าโอเคมากนะคะ
พี่ชอบไอซ์ตรงความเป็นธรรมธรรมชาติในในทุกทุกอย่างซึ่งจริงๆพี่จะบอกว่าหลักการร้องลูกทุ่งอ่ะจริงๆมันยากมากๆมากๆมากๆแค่เราปรับเรื่อง groove เรื่องคำที่มันสั้นลงเงี้ยแต่พี่ว่าไอซ์ทำได้ดีมากๆเลยทีเดียวพี่ชอบขอบคุณครับน่ารัก
โอ้ว้าว และคะแนนที่ไอซ์ได้คือ ผ่านหนึ่งครับ ผ่านสองแล้วไอซ์ ผ่านสามอีกคนเดียว อีกคนเดียว สนับสนุนโดยสบู่ไหมทองสูตรมังคุด คู่แคบกล่องฟ้าบรรเทาไข้ และสำหรับตอนนี้นะครับคนต่อไปที่จะออกมาร้องเป็นหนุ่มหล่อที่เขาเรียกว่าผ่านประสบการณ์การประกวดร้องเพลงมาตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ครับมาพบกับน้องภูมิ
What I've gotta do to make you love me? What I've gotta do to make you care? What do I do when lightning strikes me and awake to find that you're not there? What I gonna do to make you hold me? What I gonna do to be heard? What do I say when it's all over, babe? Sorry seems to be the hardest word. It's sad, so sad. It's a sad, sad situation. And it's getting more and more absurd. Mm-mm. It's sad, so sad. Why can't we talk it over? Oh, it seems to me sorry seems to be the hardest word. Na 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 na. Oh, oh, oh. It's sad, so sad. It's a sad, sad situation. And it's getting more and more absurd. It's sad, so sad. Why can't we talk it over? Oh, it seems to me Sorry seems to be the hardest word. What have I gotta do to make you want me? What I've gotta do to be heard? No. And what do I say when it's all over? What have I gotta do? What have I gotta do? Sorry seems to be the hardest word. Mm, baby, hardest word.
เลิศที่สุดในปัตตภีชอบจัง คือน้อยคนมักจะมักจะมี feeling ของเพลงแบบนี้นะคะ ที่ร้องแล้วมีมี inner ที่ออกมาด้วย เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเอออันเนี้ยทำให้แพรขนลุกได้เยอะมาก
เพลงนี้มันดนตรีน้อย อารมณ์เยอะ การทำให้คนโฟกัสกับสิ่งที่เรากำลังแสดงได้มากขึ้นคือ นิ่งสยบสงบความเคลื่อนไหวยังยังได้อีกอ่ะมันยังได้อีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพลงนี้มันเป็นเป็นเพลงที่แบบมันลึกมาก เรารู้ว่าทำได้
ทุกอย่างดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเหลือเพิ่มด้านอารมณ์นะครับ แล้วก็เพิ่ม power ตัวเองขึ้นมานิดนึง แล้วตอนที่มันจะมีท่อนท่อนบิชหรือท่อนอะไรสักท่อนนึงครับ ที่มันจะ <coughs> ให้มันบี้ให้มันอารมณ์ออกมาอีกนิดแล้วจะเจ๋งเลยครับ ผมชอบครับ
เมื่อกี้ร้องค่อนข้างเนียบมากนะครับ ชื่นชมมากๆ แต่ว่าอารมณ์มันมาได้มากกว่านี้อีกอะถ้าไปได้มากกว่านี้นี่คือจะยืน
กรรมการร้องไห้อะ
คือเอาเงี้ยจะจะไม่ได้ชมเฉยๆจะยืนปรบมือให้
คือตอนเนี้ยทักษะทุกอย่าง skill ทุกอย่างมัน perfect แต่อันเนี้ยสำหรับพี่พี่ว่าภูมิใหญ่เกินเปียโนตัวเดียว มันจะต้องลึกกว่านั้น เพราะฉะนั้นต่อไปคือต้องสร้างเหมือนกราฟในหนึ่งเพลงว่าท่อนเบาเท่านี้ ท่อนแรงเท่านี้หนักเท่านี้คือเราต้องฉลาดร้องไปด้วย
คณะกรรมการนะครับต้องตัดสินใจว่าน้องภูมิคนนี้จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปหรือไม่ถ้าพร้อมแล้ว ตัดสินใจเลยครับผ่านหนึ่งครับ ผ่านสองครับ ผ่านสามแล้วครับ อีกคนเดียวครับ ผ่านหมดเลยนะครับ สนับสนุนโดยไวไวปรุงสำเร็จ Mark Up Cosmetic มาถึงนักร้องคนสุดท้ายของสัปดาห์นี้แล้วครับผ่าน Audition มาจากภาคอีสานมาพบกับเธอเลยดีกว่าสาวสวยน่ารักน้องปอยครับ
ใครกันที่ทำให้ฉันรัก ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวัน คือใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ ความรักหน้าตาประมาณไหน ความรักจะใจดีแบบเธอไหม เก็บซ่อนความรักไม่ไกลไม่ไกลในอกข้างซ้ายตั้งใจของเธอ มีกล่องหนึ่งใบใส่ความลับ กับกุญแจมาให้เธอ ก็เอาไว้เก็บเอาไว้เก็บสุดท้ายให้เธอใครเอาเอง บอกไม่ได้หรอกความลับว่ามีความรักอยู่ข้างใน ถ้าเธอนั้นอยากจะรู้อยากจะเห็นเธอต้องไขในใจของเธอ ก็ให้เธอ ที่ให้ไป วันไหนก็ยังเป็นของเธอ ใครกันที่ทำให้ฉันรัก ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวัน ก็ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ ความรักหน้าตาประมาณไหน ความรักจะใจดีแบบเธอไหม เก็บซ่อนความรักไม่ไกลไม่ไกลในอกข้างซ้ายตรงใจของเธอ แอบฝากใจไปในดอกไม้แอบบอกรักไปกับสายลม บอกไปแล้วก็ไม่รู้บอกไปแล้วเธอจะรู้หรือเปล่า แต่ต่อให้การไปแค่ไหนสุดความในใจก็ไม่พอ เก็บท้องฟ้าเก็บภูเขาเก็บลมหนาวเอามาเขียนคำว่ารักเธอ มันรักเธอ คือรักเธอ วันนี้มันยังเป็นของเธอ ใครกันที่ทำให้ฉันรัก ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวัน คือใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ ความรักหน้าตาประมาณไหน ความรักใจดีแบบเธอไหมเก็บซ่อนความรักไม่ไกลไม่ไกลหน้าอกข้างซ้ายตรงใจของเธอ
โอ้ย เลือกเพลงมาก็ใส ทำเวทีพี่ใสไปหมดเลยม หกเท่านั้นครับม หกเท่านั้น
สิบแปดค่ะ
จังหวัดอะไรคะ
หนองคายค่ะ
หนองคายสาวหนองคาย
อาหารอร่อย
โอ้โห เพราะอะไรถึงเลือกเพลงดีครับ
ก็มันน่ารักดีค่ะอยากจะส่งมอบความรักให้กับทุกๆคนอย่างเงี้ยค่ะ
อืมวันนี้ก็ได้ส่งมอบเลยทำดีแล้วนะครับเดี๋ยวมาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการแล้วกันเริ่มที่พี่ปิงปองครับ
แม่จะบอกว่าทั้งรักทั้งเกลียดเลยก็แบบโอ้โห
มันน่ารักน่าชังอย่างเงี้ยเหรอ
คือคือ คือเอาเมื่อกี้ก็ได้ยินนะครับว่าโน้ตโน้ตชุดที่สูงนะครับที่จะคิดถึงอยู่ทุกวัน คือมันมันเพี้ยนในระดับรุนแรงมากคือมันเพี้ยนไปเลย
เขาอินดี้พี่
นะครับ ครับแต่ว่าในความเพี้ยนนั้นน่ะมันถูกกลบเกลื่อนหมดเลยด้วยออร่าของน้องเขา ไม่รู้จะพูดอะไรมากเหมือนกันก็เอาเป็นว่าโอ้ยเอาใจช่วยครับสู้ๆครับ
โอเคครับมาที่พี่แพรวครับ
เพลินดีอะค่ะก็คืออย่างที่พี่ปองบอกอะคือ อาจจะต้องฝึกอีกเยอะแต่ถามว่าจริงๆแล้วเสียงน้องเสียงเล็กๆแบบนี้แต่ใสๆอะถ้าถูกฝึกฝนอย่างดีมันน่าจะออกมาโอเคได้แต่ว่าตอนนี้มันยังเพี้ยนค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียว
เพี้ยนกระจุยเลยอะ อย่ายิ้มครับไม่ช่วยอะไร <laughs> ชั่วโมงนี้
น่ารักอ่ะ
โอ้
แต่ว่าก็เพี้ยนอ่ะ แต่พี่เป็นกำลังใจให้นะปอย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คือคนเรามันจะต้องมีหลาย ๆ อย่างรวมกันนะคะเพื่อจะเป็นอาชีพใดอาชีพหนึ่ง แต่เราไม่ได้บอกปอยเป็นไม่ได้นะปอยยังต้องเติมอีกเยอะมาก ข้อดีคือปอยเป็นสิ่งที่พี่เป็นไม่ได้
คืออะไรครับ
นะโอ้ทุกอย่างเลยไม่เห็นหรอว่ามันตรงข้าม รู้แล้วว่าจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้น สู้ต่อไปพี่อยากเห็นน้องแบลให้พี่ดูอีกพี่ชอบ
โอ้ยขอบคุณครับ สุดท้ายพี่เอ๊ะครับ
ครับดีเลิศมากมากมาย อ๋อ อ๋อครับ ก็แทบจะไม่ได้ฟังเพลงเลยมั้งครับ นั่งยิ้มตลอดสบายก็ ถ้ากลับมาในเรื่องการร้องก็คงต้องฝึกอีกเยอะนะครับแต่เพี้ยนแล้วดูดีนะพี่นะไม่รู้อ่ะเพี้ยนแล้วไม่ไม่ได้ว่าอะไรเขาเลย
เลยใช่ไหม
ใช่เพี้ยนแล้วตื่นเลยตอนแรกก่อนหน้านี้
ผมไม่ปัญหาผมไม่ปัญหาเรื่องพวกนี้เลยผมรอน้องเขาอีกสองปีก็พอ
อ๋อครับ
ตอนนี้
อายุอายุ
อายุ
อ๋อก็
ลองเพี้ยนมั่ง
สู้ๆครับเหมือนที่พี่ปองพูดว่าบางทีทางเดินของอาชีพเราอ่ะลองลองดูแล้วกันฮะว่าระหว่างนั้นเราอาจจะมีอาชีพอื่นที่ทำได้ดีกว่าหรือว่าถ้ายังไงเราจะมุ่งตรงกับการร้องเพลงก็ทำการบ้านเยอะๆครับ
คะแนนที่น้องปอยได้คือ ผ่านหนึ่งครับ โอ้ย game over นะครับ
อย่าลืมมาดู ยี่สิบ ปี Masterkey เวทีแจ้งเกิด
แทบจะจำคนเก่าไม่ได้ พัฒนาไปเยอะมากครับ
ดูทั้งสามคนแล้วเราเราเรารู้สึกพอใจ
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ
ก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิด
I see you driving round town with the guys I love.